ตาน้อยก็สิเต็มตาอีกแล้วผัดเอาตาน้อยมาผัดมาน
นะ
เอาเดี๋ยว
มานี่แหละตาฉัน
นี่
ดู
พุ่นนะ
นะนะเก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยว
เก็บซอยกันมันจะได้ไปพร้อมกัน
มึงได้พี่น้องค่ะ งาน
งามเนาะเพื่อน
สวยงามอลางช่าง
โอ้ย มันผุดขึ้นมา งามจนขาแตกไหม
ขาข่อยหรือขาเห็ด
ขาเห็ด
แต่ว่าข่อยรู้สึกตัวนี้ข่อยแตกเมื่อโตแล้วข่อย <laughs> ข่อยบ่ได้เก็บเห็ดโดนข่อยมายื้อยักยื้อยอดนี่เฮ้ย ก้นนี่บ้านผู้สาวซ้ำน้อยพี่น้องค่ะ จำออกกำลังกายผู้เด้
ลูกปะได้เอาขาเอาเอียงก่อนเอาตากขึ้นก้อนมาสิ
บัดนี้ มื้อเช้าติงบ่ได้ค่ะ
ไปกุ้มมัน
อีหลาวกุ้มนั่นน่ะนะ
โอ้ยถ้าได้พอดจังสี่เนาะอีพอด
ทางว่าตัวขันถิ่มไปสองคน บ่รู้จักป้องไป <laughs> เป็นเห็ดมองกล้องแมงแก้ง พุ่นโอ้ยเลี้ยงเอ้อเฮ้ออยู่ นี่ค่ะ โอ้ยสองคนนี่แม่ เดี๋ยว สิโทรสองคนนี่กัน ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเอ้ยฉันเอาเห็ดดอกนี้กัน เห็นแล้วก็มาเพื่อได้ อุ้ยแม่นหมดพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย เรียงเรียงเต็มอยู่นั่นแม่นหมดเดี๋ยว มันทางดอกบ่ใหญ่ นี่มีแต่ดอกจังสิ เนี่ย โอ้ย โอ้ยจุกหัวเข่า ออกกำลังกาย คักหลาย มันนั่งดอกน้อยค่ะนี่ ดอกน้อยๆบานหมดละ อากาศอยู่ทางไหนคือว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว คือนานได้มาฮอดแต่ เน่า เน่าแล้วเน่าแล้วนี่ เกือบได้หนีเห็ดหาคน โอ้ย คันดอกใหญ่นี่เฮาสิม่วนนี่พี่น้องค่ะ อันนี้ มันดอกน้อยมันบานพะเยาะพะแยะล่ะ นี่ โอ้ตาย เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ใส่เนาะเพื่อนสาวข่อยคือโพโพ ที่ไปนำหาทางใดเนาะ อุ้ย หมักสวนแห้ง อย่ามาตก ฮะ เฝ้าเก็บขึ้นพี่น้องค่ะ สองคนนั่น ขี้ย่าน โอ๊ยนั่น เฝ้าอะไรหัวเห็ดคนเลยหลุด <laughs> ข่อยวินข่อยสิเป็นลมแล้วฉันดอกว่า <laughs> เห็ดดอกบ่ใหญ่เห็ดดอกน้อย มาเห็นแล้วบ่เอาก็สิได้เนาะ โอ้ตายขอโทษค่ะ กระตาผู้ขานี่แหละตำกล้อง เออ งาสวนปักมือ กำลังว่าสิอ้างเห็ด อยู่ใต้งาสวนนี่ มึงนี่ค่ะกำลังว่าสิว่ามึงนี่ หมูน้ำหาเท่าไหร่หมูเอิ้นเท่าไหร่ทางพ่อเห็ด นี่ค่ะ แห้งฟ้าวแห้งพอ อ๋อเห็ดอีหยังคือเห็ดปวกแท้ เดี๋ยว มันก็นะ บุ้ยหอยกวาง มาขุดกินดิ มันอุ้ยปุ้ย นี่ค่ะ ขายาวๆซะ ถึงญาติหมู่ญาติ คิดว่าอยู่สองคนก็สิบ่ย่านดอกว่าซักอะ <laughs> บ่ย่านดอกแต่ย่านหาเธอบ่เห็นว่าติ เห็นเขาบอกย่างตรงก็คือตรงแล้วเนาะ สิหนีไปไส ฉันปวดแอวแล้วเธอเอ้ย ฉันก้มหลายฉันปวดแอวแล้ว <laughs> เออมันก็มักกินน้ำยังสั่นล่ะ นี่เด้มาเส้นเดียวนี่
บ่แล้วก็บ่อีกข้างบนตอบ
อันว่าแมนฉันลืมเบิ้งวอฉันปิด
นั่น
เออ วอปิดตอนโทรหาพอดีพอดีเหลียวเบิ้งวอก็เลยได้เปิด บ่แมนกลุ่มหีกูโอ้ตาย
ไปเบิ่งดูได้หลายปานใด
เออ ได้หลายค่ะ มีจังซี่ล่ะนี่แต่มันก็พอเอาอยู่นั่นน่ะ
แม่นอยู่จังซี่มันก็พอได้รุ่นตะนี่
เฮาก็เก็บมาจังซี่แล้วว่าหั่น
เราเฮายางมาหันบ่มีเนาะพี่ลุยเนาะ บ่มี มันมานั่นตามาแล้ว
มันก็พี่ตาแล้ว ถ้ามีย่างก็สั่นบ่ได้มาพี่ตาเจอพี่ตาปุ๊บเจอเห็ดปั๊บทันที
<laughs>
เนาะ
จังว่าเฮาว่าสองคนนั่นนั่นพ่อเห็ดบ่น้อเนาะ
บ่ดอกน้อยๆพวกฉันพากันเก็บเอาจังซี่กินๆนี่
นี่ เนี่ยดอกน้อยๆเนี่ยนั่งเก็บเอาแต่ดอกน้อย
<laughs> เบิ่งน้องนัดได้
เนี่ย <laughs>
<laughs> คือว่าเอานางนั่นนี่พอดีดินี่ นั่นขายาวอยู่
อะ
เออ นั่น มันบ่แม่นขาเตี้ยมันพอดี
ย่างสุดถนนย่างซอย
ฮะ <laughs> ทางนั้นโอ้ยเห็ดข่อยเลยแตก เป็นเส้นเป็นสาย นอนเฝ้าบ่ เพีย แม่นเหมือดเพีย โถยคุณพาเอาเต้นมาให้ <laughs> เขาเก็บพอดเสียผ้ามานะแม่นวะ <laughs> ทางพุ่นปาดปาดที่พุ่น เดี๋ยวจะเอามองนี้กัน พี่น้องค่ะ เพื่อนเอาปัญญางไปสองคนบ่ค่อยพ่อเห็ดมาพ่อย้ายตาจังพ่อเห็ดพะนะ อยู่พี่ค่ะ จ๋า โอ้ยพะนะทางนั้น เดี๋ยวนางเดี๋ยว ดอกเห็ดไหม ค่อยจะมาสะอ่อนดอกเห็ดแถบนี้ โอ้ตาย มือ ขับประตูอีกแล้วค่ะ ศูนย์เปาะๆอยู่ จ้ะ เดี๋ยวนางเดี๋ยว หายใจบ่หอดท้องแล้วเมีย ปุ้ยปุ้ยปุ้ยเพิ่งดอกนี่บ้านนี่ งามแต่งามว่า พี่น้องจ๋า เก็บบ่ทันพะนะ บ่รู้จักมองสิเริ่มแม่นบ่นาง พ่อหลายๆบ่ได้บ่รู้จักมองไปพี่น้องเอ้ยกระตื้นตะวะติ ป๊าดพี่น้องค่ะ เหลืองอลามเลยบาดนี้เบิ่งแน่
ปาดแล้วปาดอีกเนาะ
เออ
ปาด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 
แปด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  มึงแน่
ตามสายทางเลยเนาะเวลาที่ออก
แมน
อันนี้3 ดอกจ้ะนี่
เก็บนางเก็บ
3 ดอก4 ดอก
เก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
โอ้บาดสิได้มาได้อยู่ข้างทาง
น้องนัดว่าอย่างก็ <laughs> พ่อย้ายตายจังว่าเฮ็ด
ยังมาพ่อพี่ตาจังเห็นเห็ด มันย่างกับพี่นุ่ย
บ่เห็นเห็ด
บ่เห็นเห็ด
มีแต่เห็ดน้อยขาสั่นๆ
คือเจ้าของนี่มัน
คือเจ้าของ
ย่างน้ำดากตาน่ะเห็น ย่างหลาย
โอ้ยบ่แม่นแล้วติทักตาไกลแล้วเด้บัด
เก็บไปเรื่อยๆจะเฝ้าเหลียวไปไกลเหลียวไปไกลมันตื่นเต้ว
มันตื่นเต้ว เดี๋ยวเอาหมองนี้มาก่อน
หัวจุ่มกันบาดนี้มึงเนี่ย
เออจะมา
เก็บ
หลายหลาย เอา
น้อยไร ก็เอาไว้ทีละ
มันงามเลย
เดี๋ยววันเสาร์ก็มาอีก
งามหลาย
มาอีกเนาะ เสาร์มาแล้วพวกพี่อีกวะ
<laughs> พี่น้อง
วันเสาร์อาทิตย์บ่ค่อยว่างพี่
บ่ว่าง
เขียนใบลาจากมือนี่แม่ ผู้จักเขียนใบลาป่วยได้ไหม <laughs> สอนน้องสอนนุ่งไปทัวร์ดิบัดนี้พี่น้องเอ้ยข่อย <laughs> พูด บอกไปไงไปรับเมียจักโมง
บอกแล้วว่า กลับบ้านซ่า ไม่ได้บอกว่ากลับจังโมงเราว่าโอเค
มีแต่ดอกง่ายๆซะทั้งพุ่น
ปุทั่วแล้วว่ะ
เดี๋ยวพี่เอามองนี่กันทาก่อน ตายแล้วทางพุ่นพี่น้องค่ะ มาเจอดงเห็ดอีกแล้ว ตายแล้วพี่น้องทางเก็บอุ้ยพี่น้องค่ะมึงเนี่ย เก็บเก็บเก็บ หลายหลายเดี๋ยวเก็บทางนี้ก่อน หัน
หลายหลาย
หลาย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 
ไปว่าถือเลยป่ะนะ
มาพ่อคุ
นี่พี่ตาเก็บอันนี้เด้อ
มทรัพย์ตอนค่ำ
เก็บ เอาเก็บเฝ้าเมียเขาสิทำ
แมน นี่แหละพี่จังว่าขันบ่ลองเขาก็บ่ฮู้ว่าป้าใดมันออก
เนาะ
แม่นบ่
เนี่ย
โอ้ยพี่น้องค่ะเบิ่งนี่
เอางัดเอาจ้ะ เนาะ
<laughs> ตายแล้วคุณนุ้ยว่าเป็นตะหลับตะนอนอีกละ
มันกิ่งเอาอยู่ห้องอยู่
โอ้ยดอกแตก จะมันอยากมุน ตาน้อยก็สิเต็มตาอีกแล้วผัดเอาตาน้อยมาผัดมาน
นะ
เอาเดี๋ยว
มานี่แหละตาฉัน นี่ถึงดู
หลายถึง
นะนะนะเก็บเก็บเก็บ
พูดนะ เดี๋ยว
เก็บซอยกันมันจะได้ไปพร้อมกัน
มึงได้พี่น้องค่ะ งาน
งามเนาะเพื่อน
สวยงามอลางช่าง
โอ้ย มันผุดขึ้นมา
ถ่ายรูปก่อนงามหลาย
งามจนขาแตกไหม
ขาข่อยหรือขาเห็ด
ขาเห็ด
แต่ว่าข่อยรู้สึกตัวนี้ข่อยแตกเมื่อโตแล้วข่อย <laughs> ข่อยบ่ได้เก็บเห็ดโดนข่อยมายื้อยักยื้อยอดนี่เฮ้ย ก้นนี่บ้านผู้สาวซ้ำน้อยพี่น้องค่ะ จำออกกำลังกายผู้เด้
ลูกปะได้เอาขาเอาเอียงก่อนเอาตากขึ้นก้อนมาจิ
บัดนี้ มื้อเช้าติงบ่ได้ค่ะ
ไปกุ้มมัน
อีหลาวกุ้มนั่นน่ะนะ
โอ้ยถ้าได้พอดจังสี่เนาะอีพอด
นี่ค่ะ ฮะ เดี๋ยวฉันเก็บเห็ดเกิน เห็ดมันหนักพี่น้องค่ะ มึงเนี่ย ปุ๋ยกำลังขึ้นตุปุติปิ โอ้ขาเน่า อันนี้เน่าแล้ว สิพากันกลับไปหารถแล้วค่ะค่ำแล้ว